ค่ะ สวัสดีพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ ชาวครีเอเตอร์ทุกท่านเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สิพาเลาะหาขายของจ้า เลาะขายของนะคะทุกคน แล้วก็ไปเลาะเบิ่งว่าน้ำฝนตกคักตกแน่พี่น้องเอ้ย มื้อเช้าเบิ่งพี่น้อง ตอนนี้มาขายอยู่นอกทุ่ง ก็เลยสิพาพี่น้องเลาะเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เลาะเบิ่งน้ำเบิ่งท่า ป๊าดโถ่ พี่น้องคะ เบิ่ง พี่น้องคะ เบิ่ง โอ้ย ฝนตก ผลงานเมื่อวานกับเมื่อคืนนะคะ เมื่อวานนี้ตกแรงมาก แล้วเมื่อคืนมาตกอีกก็แรงมาก พี่น้องเอ้ย ผักบุ้งยืดน้ำ มาดูฝั่งนี้ค่ะ อันนี้เพิ่นไถนาฮุดไปแล้วเนาะพี่น้อง โอ้ย สะออนน้ำอีพ่ออีแม่ข่อย เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ โอ้ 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 สะออน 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 สะออนผลงานเมื่อคืนนี่ มื้อนี้ก็ยังมืดอยู่นะคะทุกคน เบิ่งท้องฟ้า ยังมืดยังมัวอยู่ แต่เราก็ออกขายของเหมือนเดิมค่ะ ไปค่ะ เลาะต่อ เบิ่งดูพี่น้องเอ้ย ก็สะออนน้ำพี่น้องเอ้ย สะออนต้นไม้ต้นไหลก็เขียวขจีเนาะพี่น้องเนาะ ข้างทาง ทางข่อยมาขายของล่ะพุ่นน่ะ เจ้าเบิ่งดูพุ่นน่ะ ฟ้าก็มืดคือเก่า มืดคือเก่าพี่น้อง โอ้ ผู้ข้าก็ออกขายของคือเก่า พาเบิ่งบรรยากาศเลาะทางนี่แหละพี่น้อง มาลงน้ำแข็ง มาซื้อน้ำแข็งพี่น้อง เมื่อเช้านี่บ่ได้ลงไว้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยผู้ข้าก็เลยมาซื้ออยู่โรงงาน ข้างโรงงานมันเป็นท่งไฮ่ท่งนาซะ ก็เลยถ่ายรูปมาให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> คนสวนมาเขาก็ว่าแม่ใหญ่นี่ว่าเว้าอิหยังวะ ที่ไหนได้ข้อยก็ถ่ายคลิปนี่แหละพี่น้องเอ้ย ข้อยก็อยากเอาบรรยากาศชุ่มเย็นมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคนที่ให้กำลังใจ ถึงเราจะไม่ได้ ยังไม่มีแต้มเราก็สู้ไปเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮายังสร้างรายได้อยู่ เฮาไปเช็คเบิ่งแล้ว เฮาก็ยังสร้างรายได้อยู่ เพราะฉะนั้นก็สู้ๆ กันต่อไปสำหรับเพื่อนเพื่อนครีเอเตอร์ทุกคนนะคะ อันนี้ก็สิทางมาทางโรงงานน้ำแข็งอะ ทางหลังข่อยเนี่ยพี่น้อง ทางนี้มันเป็นทางเข้าหมู่บ้าน หมู่ที่ข่อยเข้าไปคือหมู่ที่ 1 คือหมู่บ้านข่อยอยู่นั่นแหละ หมู่บ้านสะอาดหมู่ที่ 1 ข้างๆ ก็จะมีโรงงานนะคะทุกคน บ้านของเราจะทันสมัยแน่หน่อยนึงเนาะ ทางออกทางเข้ามีโรงงานเบิดพี่น้อง บ่อึดงานเฮ็ดดอก ผู้ใดขยัน แต่ผู้ข้าไปเฮ็ดบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย เพราะผู้ข้ามีอาชีพแล้ว เอาไว้ให้โรงงานเอาไว้ให้สำหรับคนที่ยังไม่มีรายได้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณที่รับชมให้นะคะ วันนี้เอาบรรยากาศข้างทาง ทางไปซื้อน้ำแข็งมาฝากทุกคน คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ทุกคน